สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนจ้า ลงห้วยลงฮ่องคือเก่าพี่น้องเอ๋ย หาเห็ดว่าซั่น เอามาพ้อหน่อไม้ เขาเจ้าเห็ดปวกออก ได้หน่อไม้ก็เอา มากับเจ้ดำ ขึ้นเหี่ยวแล้ว ขึ้นเหี่ยวเลยพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดอยากแกงหน่อไม้ก็มุดจอมาเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาหาให้ ได้หน่อไม้ก็เอา ได้เห็ดก็ดี เห็นไหม โตพี่น้องเอ้ย เจ้ดำบ่จักไปทางใด เห็นหน่อไม้ไปเห็นหน่อไม้อยู่บ่อนสั้นๆ บาดนี้ เบิ่ง กำลังพ่นพี่น้องเห็นบ่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิสับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เด้อนี่ตะพังสั่น ไม่ไหวนะ หน่อใหญ่พี่น้องเอ้ย หน่อนางดินเนาะ สับก่อนเด้อ ว้าย พี่น้องเอ้ย สิเป็นลมละ อย่าได้มาหาผักขะแยงน้อยอยู่ไฮ่นาใกล้เจ้ดำเนี่ย นางว่าหัวปลาแดกห้วยโมง ตอนนี้มันสิเนะว่าซั่น อีกุดซี่สิมานำกันไล่มาคืนมื้ออะ อู้ โพดโพ
แต่มันเสีย ตัวคนหลาย
นอนก็นอนเดิกอีก ตี 2 เมื่อคืนนี่ กำลังหลับกำลังฝันว่าปลุกกันไปหาหมออีก โอ้ย นี่แม่นคัก แกงเห็ด เห็ดเส้น บ่าวมีเพิ่น ขึ้นได้บ่เฮ้ย ขึ้นโลดหั่นนะ ปีนตะพัง
มันจะไม่มีแรงจะปีนเลยนะ
ตื่นมาแล้วมันนอนบ่หลับติ ป้อ ตะพัง ได้สามหน่อก็พอแกงนะเฮาน่ะ บ่ต้องแกงหลาย เปลืองปลาแดกแป้งนัว
บ่แม่นเกินสามหน่อแล้วบ่
จัก
ขุดหม่องกันเด้อ
ขุดหม่องขึ้น บ่แม่นขุดหาเห็ดได้
ขุดหาเห็ดเนาะ
ปูดเสียงสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ซาหมูซาดี ซาโต ไม่มีอะไรเลย สาวลิน ไผมาฮ้องได้ละสิว่าบ่จังเฮ้ย
ออกในไสบาดนี้
จัก ออกมาเฮ้ย ออกมา
มีแต่เครือนี่
สิพาป้าลุงไปเก็บผักขะแยงนี่แหละ อันแนวนี้นะ บ่ไหวแล้ว มันก็เจ้าเขี่ย
โอ้ย ก็เขี่ยหาอะไรเฮ้ย มันบ่แม่นก็เขี่ยเก็บนะ เขี่ยหา
สามหมู่ละ 4-5 โล พาเจ๊ดำมา บ่เห็นจักโลเลย ปกติแล้วมีหมากม่วงบ่แม่นบ่เฮ้ย อลิน เถียงเธอบ่นี่นะ ก็แม่ย่างเพชรก่อนนะ ซ้ำสิออก ป่ามันใหญ่ เศร้าเศร้าเศร้าบาดนี้นะ เก็บผักขะแยงนะพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวแล้ว ว่าไปต้องห้องเพื่อผักขะแยงก็ได้
เดี๋ยวมาต้องเลี้ยงก็บ่มี
ห้วยโมงก็ไม่ใช่ห้วยปลาแดก เหลือสามหน่อหน่อไม้กันนะ พอแกงพอ ใส่ผักขะแยงละลายนะเฮ้ย
สวยหนึ่ง
พบพ้อกันอยู่ไฮ่นาเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวแล้ว พี่น้องจ้า มาต่ออยู่ไฮ่นาพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ก็ได้ประมาณสามสี่หน่อเลย เฮ็ดก็บ่ได้ดอก เก็บผักขะแยงละบาดนี่ โพดโพผักขะแยงพี่น้องเอ้ย นี่นะเอ้ย มา มา มาดำ ป๊าด ตัวปีนี้โพดโพผักขะแยงนะพี่น้องเอ้ย ตำอีออม
เฮ้ย เก็บมาให้หลายๆ นะเฮ้ย ไฮ่นั้น
อันนี้ก็หลายคือกันเฮ้ย
ไหน แม่นไฮ่เทิงติ
บ่ นี่ก็หลายคือกัน เก็บนำขึ้นไปโลด ว่าซั่นเด้
หาสะพัดขะแยงนะ
เดี๋ยวกันเอง อันสิซื้อหมากถั่วไว้ตำอยู่
ไปขายหมากถั่วบัดนี้
คันได้เข้าเมืองวะ มาใส่ บ่เฮ้ย เอาใส่กระต่าด้วย นี่ เอาไปตองใส่กระต่าด้วย นี่เด้พี่น้อง หน่อไม้เฮาก็ได้บ่ได้หลายดอก สามสี่หน่อ
อันนี้น่ะผัก
ยิ้ว
ผักกิน
ไม่ได้โซ่นะ
โอ้ย มันสิบ่เหี่ยติเฮ้ย
กลางคืนออกหาเลาะ กลางเว็นออกหากิน จังซั่นโลดใดพี่น้องเอ๋ย เขาเจ้าว่า แม่น้องเทนน่ะบ่อยากกลับสุรินทร์ดอก ว่าซั่น อยู่พี้น่ะกินเที่ยวว่าซั่น ว่าไปจะทิตัวแดนหลาย
เฮ้ย สิบ่อยากกลับนะเฮ้ย
แล้วเบิ่งค่าใช้จ่ายนะ คันไผอยากฮู้ อันแชทไปหาบ่าวล้นละเด้อ ถึงเวลาเฮากลับเองพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วงดอก เตรียมส่งค่ารถเฮาโลดเนาะดำ โอ้ย ที่มันหลายเด้จ่อยเอ้ย จ่อย มาซอยกูเก็บหน่อยเฮ้ย มึงตื่นแล้วบ่
มันจืดแล้วบ่ ไปงานที่แม่มานางบ่ได้นอนหลาย
มัน
นอนบ่หลับ
เออ
มันค้าง
มันค้างบ่ <coughs> หลายอีหลี รอสะออนเด้พี่น้องเอ้ย
นางมานางกินข้าวอาบน้ำ
ปีนี้จะแม่นมันหลายผักขะแยงนี่สิได้ แต่บ่มีเห็ดใส่นั่นแหละ เขาซ่าว่าเห็ดออก เขาไปหาได้ 4-5 โล บัดจะไปกับเจ๊ดำ เพราะว่าจักอิหยังเอาโลด สิหอบเอาแต่ผักขะแยงนี่ละเมือ
อู้ สะปันฮ้อนซะบ่ เป็นนำบ่แก้กีตาร์บ่จักนะเฮ้ย
มันเลยบ่เห็นเห็ด พุ้นน่ะ
ลงไปใส่เสื้อ เสื้อให้มันล่างน่ะ เสื้อผ้าน่ะใส่ซักเรียบร้อย
ซักแล้วเหตุผลสิมาแล้วนี่
ตากเรียบร้อย ข้างหน้าเพราะว่าพันได้ละ
สะออนเด้
ลงไปก็ไปปล่อยงัว ไปปล่อยงัวเนาะ เจ้าหล่าแล้วก็เอางัวทึกออก ผู้ใดดีจามมาเชย
สะออนเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักขะแยงเนาะๆ ได้นี่นะ
คนเลี้ยวมาเห็นเคยเขาจะว่า อุ้ย พวกนั้นเป็นบ้าผักขะแยงอีก
สะออน ถุงเฮามาทะละใหญ่ปานนี้เฮ้ย เจ้
ถุงบ้านน่ะนะเฮ้ย
นี่ข้างหน้าตัวนะ
อีลอยจะมา อู้ คุณอา คุณอา ไปเก็บกับนางมื้อนะ ข้าวเดียวเห็นถุงยาง
ดีบ่ดีก็ดำนาแล้วจะสิเมือก็บ่ได้ เป็นหยังได้กินข้าว กินข้าวแล้วเจ้าของเนาะ แม่นแต่ว่าเจ้ดำ
นางสิเมือบ้านห้วยมื้อนี้
จากจังหวะ
คือได้ยินนะ
เว้าเองนี่
บ่ เช้าเอื้อยนะ
เมือตอนใดก็สิเป็นอีหยัง อยู่ก็อยู่เฮือนตัวเอง ข้าวก็ข้าวเล้าเจ้าของ
ไปเที่ยวก็ไปเอง
อุ้ย เห็นว่ากินว่าเที่ยวกันมันสิไปสัมเปะสัมปะกับผู้ชายว่าซั่นใด ว่าซั่นใด โอ้ย หัวนัวหัวม่วนแม่งเอ้ย สอนไปเฮ้ย ขึ้นให้เทิงให้ปะ ปะ เฮามีสิทธิ์เลือกได้ โอ้ย จะแม่นมันหลาย จะแม่นงาม
จอย มาได้เก็บผักขะแยงได้จอย
มาซอยกูเก็บผักขะแยงได้จอยจ้า ว้าโถ เก็บบ่ถืกเลย มันหลายเกินพี่น้องเอ้ย จักสิเอาต้นใด
เอาต้นนั้นต้นนั้นก็งาม
ใส่จักโจมหนึ่งผักขะแยงนี่นะ ไม้บ่หลายก็ได้ อุ้ย หืม นี่น่ะ คันใบมันมนน่ะตัวแม่ คันใบอันแหลมๆ น่ะตัวผู้เขาเจ้าว่า ตัวผู้มันสิบ่ค่อยหอมปานใด บักหลายๆ หักบ่ได้จักเทื่อ พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่เฮาสิได้ลาเลยเด้อพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า เฮาก็บ่ได้แคร์ เพราะว่ามีอยู่คนเดียวเว้ากับเฮาว่าบ่อยากกลับสุรินทร์เนาะ แต่หลายๆ คนก็เป็นห่วงเฮา ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ทุกคอมเมนต์ ทุกป้าลุง พี่ป้าน้าอาทุกคนที่อยู่เป็นกำลังใจให้ซุมเฮา ครอบครัวซุมเฮา แล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีพี่น้อง ไปแล้ว ฝนสิมาแล้วค่ะ